มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการสโมสรสุขภาพเช้านี้ทางมุนนาทีวี9โมงครึ่งถึง 10โมงแล้วนะครับ แน่นอนว่าอยู่กับผมนะฮะพี่ภูแล้วก็น้องแอมชนทิชา
ผมนี่คือใครต้องบอกด้วยใช่ไหม
ผมพี่ภูครับ
ค่ะ อยู่กับแอมชนทิชาค่ะ
ต้องแนะนำตัวเองเหรอเนี่ยเจอกันอาทิตย์ละประมาณ 4 วันเนี่ย
<laughs>
<laughs> เช้านี้ยังเหมือนเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ การดูแลร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งกายใจ ทั้งเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บรวมถึงการออกกำลังกาย รายการเรามีสาระเหล่านี้ครบถ้วน
ใช่แล้ววันนี้ด้วยมีครบเลยที่พูดมาเมื่อสักครู่
อยากติด ครับ ฮะ ใครที่อยากจะติดต่อสื่อสารเข้ามาก็เหมือนเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
ง่ายๆ 4111992 SMS ข้างล่างนี้ ส่วนใครที่อยากจะฝากข้อมูลยาวๆหน่อย กดโทรศัพท์มาได้ที่ 02 248 0067 68 หรือ
ถ้ายาวกว่านั้น
ใช่ฮะกำลังจะบอกเลย
<laughs> ต้องไปที่ไหนคะ
facebook.com/ รายการสโมสรสุขภาพครับ
ใช่แล้วค่ะ พอพูดถึงเรื่องราวของสุขภาพวันนี้ปกติเนี่ยเราจะมาออกกำลังกายกันใช่ไหมแต่ว่าที่ไม่ต้องออกกำลังกายวันนี้พักบ้าง1วัน
ครับ
มาออกกำลังกายสมองกัน บริหารสมองบ้างนะคะ เพราะว่านอกจากร่างกายของเราจะต้องแข็งแรงสดใสแล้ว สมองของเราก็สำคัญเหมือนกัน
ครับเช้าๆนี่ต้องจูนนะจูนนิดนึงจูน
แล้วบางคนเนี่ย ใช่ต้องจูน <laughs> คือบางคนเนี่ยเลยอายุไปด้วยนะ
ฮะ
ไม่ใช่บางคนว่าตัวเองนะ คือเหมือนก็เรายังเด็กอยู่แต่ว่าอาจจะละเลยไปละเลยการบริหารสมองนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยเพิ่งมารู้ตัวเองว่าสมองไปไกลกว่าอายุแล้ว
ครับ ครับวันนี้อยากให้คุณผู้ชมชมรายการของเรามากเพราะว่าการบริหารสมองจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ว่ายากแต่มันได้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดที่สำคัญมันต้องใช้สมาธิมากพอสมควรเรื่องของการบริหารสมองเดี๋ยวช่วงหน้าว่ากันแต่ว่าก่อนอื่นช่วงแรกวันนี้ไปกันที่
ค่ะ ค่ะ
Health Box กันก่อนครับ เปิดกล่องสุขภาพกล่องแรก Health Box เรื่องราวรอบโลกวันนี้เจอหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเป็นเรื่องราวที่จะทำให้หลายคนรู้สึกฮึกเหิมเป็นแรงบันดาลใจที่อยากออกมาออกกำลังกายกันมากขึ้นบอกเลยนะครับว่าดูแล้วหลายคนจะอยากออกกำลังกายจริงๆเพราะถ้าคุณไม่ออกกำลังกายแล้วก็
ค่ะ แล้วดูแล้วจะตกใจด้วยนะ
ใช่คุณแพ้คุณยายท่านนี้แน่นอนครับ
ค่ะ
เรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันเรื่องแรกวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณยายที่บอกได้เลยว่าต้องเรียกว่าคุณยายจริงๆเพราะว่าเธออายุถึง 91 ปีแล้วนะฮะและสำนักข่าวรอยเตอร์สก็รายงานว่าคุณแอเรสทอมสันคุณยายท่านนี้วัย 91 ปี สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยในการแข่งขัน San Diego Rock and Roll Marathon ได้ฮะ มาราธอนจริงๆเนี่ยคือ 42 กิโลอัพนะครับ
คือปกติพวกเราเนี่ยจะเห็นว่าอายุมากแล้วร่างกายยังแข็งแรงก็เก่งแล้ว
ฮะ นี่ฮะเสื้อม่วงๆเนี่ยฮะ
หมวกม่วงด้วยนะคะ
ครับผม
ปากชมพู
คือคุณยายแกใช้เวลาทั้งสิ้น 7 ชั่วโมงซึ่งนับเป็นสถิติที่ดีที่สุดในกลุ่มนักวิ่งวัยเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลให้คุณยายกลายเป็นนักวิ่งหญิงที่อายุมากที่สุดในโลกที่สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยในการแข่งขันวิ่งมาราธอนได้คือมีคนสูงอายุหลายคนที่พยายามวิ่งแต่ส่วนใหญ่แล้ววิ่งไม่เข้าเส้นชัยคือบอกเลยว่าผมเนี่ยเคยวิ่งแค่ฮาล์ฟมาราธอนเองนะ
อืม ค่ะ
นั่นก็คือ 21 กิโลก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะนี่ 42 อ่ะ เฮ้ย นะฮะคุณยาย
แล้วคุณยายก็ยังให้สัมภาษณ์ต่อด้วย
ดูไม่ค่อยเหนื่อยนะครับคุณยายทอมสันบอกว่าแกเริ่มวิ่งมาราธอนครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี
นั่นน่ะสิ
2542 ครั้งนั้นคุณยายและเพื่อนร่วมกันวิ่งเพื่อหารายได้ช่วยเหลือเพื่อนที่ป่วยเป็นโรคลูคีเมียจากนั้นคุณยายก็ติดใจครับแล้วก็วิ่งมาราธอนเรื่อยๆนะฮะเพื่อจะหารายได้มอบให้กับผู้ป่วยลูคีเมียมาตลอดจนถึงปัจจุบันโดยคุณยายแอเรสนะครับเผยว่าเคล็ดลับก็คือง่ายๆเคล็ดลับของความสำเร็จคือระหว่างที่วิ่งมาราธอนครั้งนี้เนี่ยคุณยายคิดว่าเธออาจจะวิ่งไม่ถึงเส้นชัยซึ่งรวมระยะทางทั้งสิ้นก็อยู่ที่ 42.19 กิโลเมตรแต่พอวิ่งไปได้เกินครึ่งทาง 20 กว่ากิโลเมตรแล้วเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกสนุกกับการนับถอยหลังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเธอจะต้องเข้าเส้นชัยละเธอนับถอยหลังไปทุกๆนาทีจนในที่สุดเธอก็สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้ในที่สุดนะครับแต่ก่อนอื่นบอกคุณผู้ชมนิดนึงใครมีคุณป้าคุณลุงคุณย่าคุณปู่คุณตาคุณยายระวังนิดนึงหลายท่านอาจจะอยากลองแต่ว่าความฟิตแบบนี้ไม่ใช่อยู่ๆวันหนึ่งลุกขึ้นมาวิ่งก็วิ่งได้
อืม อืม
ต้องมีการฝึกฝนมีการสะสมพละกำลังมายาวนานนะครับอย่างคุณยายท่านนี้เนี่ยเธอวิ่งมาทั้งหมดครั้งนี้เป็นครั้งที่
ใช่
15 แล้วที่ซานดิเอโกแล้วก็ตั้งใจว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าเธอจะวิ่งไม่ไหวจริงๆนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการคิดดีทำดีคืออยากจะช่วยเพื่อนที่เป็นมะเร็งไปๆมาๆติดใจ
อืม
วิ่งได้ซะงั้น
เรายอมแพ้เลยนะ
อย่าเพิ่งยอมสิ
เรายังวิ่งไม่ถึงแน่นอนถ้าไป 42 กิโลนี่เราไม่เข้าแน่นอนเส้นชัยพี่ตา
คือผมบอก ก่อนเลยว่าใครที่อายุยังไม่ถึง 60 นะฮะลองดูวิ่งวิ่งเดินเดิน42 ทำได้
อืม
นะครับแต่ว่าเกินกว่านั้นต้องฝึกร่างกายก่อน
ใช่นะคะ ก็ต้องฝึกอย่างหนักด้วยนะ ก่อนที่จะไปแบบนี้ได้มาที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ กลับมาที่บ้านเรากับเรื่องราวของอาหาร ปกติพี่ตากินกะเพราไก่ไหม
โอ้กินเกือบทุกอาทิตย์นะครับ
กินแกงกะทิไหม
แน่นอนของโปรด
ผัดไทยกุ้ง
โอ้โหก็กินเป็นประจำเหมือนกัน
ปกติพอได้ยินเมนูพวกนี้นะคะคิดว่าจะเป็นอาหารที่แบบว่าไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ว่าตอนนี้มีการที่เอาสูตรมาปรับใหม่ จะกลายเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้วเมนูเหล่านี้
ครับ
นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ร่วมกับศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐด้านสาธารณสุขนะคะ สมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทย แล้วก็สมาคมอนามัยแห่งประเทศไทยค่ะ ได้จัดงานเปิดตัวหนังสือเมนูสุขภาพลดเค็ม ลดมัน สาเหตุเพราะว่าตอนนี้คนไทยกำลังประสบปัญหาโรคอ้วนนะคะ แล้วก็โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็มีทั้งความดันโลหิตสูง เบาหวาน หลอดเลือดสมอง แล้วก็หลอดเลือดหัวใจนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราทานอาหารไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะพฤติกรรมติดทานรสจัดของคนไทยนะคะ จัดก็คือต้องหวานนำเค็มนำแล้วก็ต้องมันๆด้วย กรมอนามัยก็เลยมีผลสำรวจพบว่าคนไทยนั้นบริโภคเกลือเฉลี่ยประมาณ 10 กรัมต่อวันทำให้ได้รับโซเดียมเกิน 2 เท่า แถมไขมันอิ่มตัวก็ทานมากเกินปริมาณที่แนะนำ2 เท่าเหมือนกันเลยนะคะ จึงนำ 10 เมนูที่คนไทยนิยมเนี่ยมาปรับส่วนผสมของไขมันและก็โซเดียม ก็จะลดลงประมาณ 20-73% นะคะ
เฮ้ยที่กำลังผัดอยู่นี่ใช่ท่านอธิบดีหรือเปล่าเนี่ย
นี่
หรือว่า
ยังไม่เห็นหน้านะคะมีทั้งผัดไทยกุ้งสดเดี๋ยวดูเมนูนะคะกระเพราไก่ก๋วยเตี๋ยวน้ำแกงเหลืองน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแกงเขียวหวานไก่ส้มตำปลาร้าแกงลาวแล้วก็กล้วยบวชชีถือว่าเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยนะคะนำมารวบรวมค่ะแล้วก็ตีพิมพ์เป็นหนังสือเมนูชูสุขภาพนะคะก็ยังคงความอร่อยแล้วมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
<laughs> ครับ ดีมากคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าลดปริมาณสัดส่วนลงแล้วมันจะอร่อยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยมันมีสูตรทำได้ให้อร่อยเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์เพิ่มเติมจากท่านอธิบดีกรมอนามัยด้วยนะคะว่าทำยังไง
ครับ
นะคะไปฟังกันเลยค่ะ
ว่าจะนำพาให้ร้านอาหารต่างๆได้สำนึกและคิดมีจิตใจที่จะทำให้คนกินเนี่ยไม่เป็นความดันเบาหวานและไขมันสูงก็คือต้องลดอาหารทุกอย่างให้มันเค็มน้อยลงครึ่งหนึ่ง มันน้อยลงครึ่งหนึ่งเพราะเราสำรวจได้แล้วเนี่ยคนไทยกินเกลือเกินเป็น2เท่า กินไขมันเกินเป็น2เท่า ในอาหารทุกอย่างในเมืองไทยที่ขายอยู่ตามท้องถนนหรือตามที่ต่างๆเนี่ยเกลือเกินเป็น2เท่าหมดเราก็ไปเลือกเอาเมนูมาเสร็จแล้วเราก็มาลองที่ว่าจะทำยังไง ให้รสชาติไม่เปลี่ยนแล้ว เติมอะไรเท่าไหร่ในสัดส่วนที่พอเหมาะรสชาติออกมากลมกล่อมกินแล้วไม่รู้สึกเปลี่ยนแปลงเพราะรสชาติออกมาพอดี สังเกตนะถ้าเราใส่เค็มไปเราต้องใส่มะนาวลงไปตัดเค็มแต่นี้ถ้าเราลดเค็มลงไปมะนาวเราก็ลดลงด้วยนะแล้วว่าเราใส่มันน้อยลงเราก็จะเพิ่มเราก็จะลดเค็มลงนิดนึงแล้วมันจะพอดียังไงเราก็มีใจร่วมกันว่าความพอดีอยู่ตรงสัดส่วนเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
เห็นไหมบอกแล้วคนไทยเนี่ยโชคดีอาหารอร่อยใช่ไหม
นี่เป็นไงครับ ครับ
มันเกินไปอ้วนเกินไปปรับลดได้นี่พี่ตะถืออยู่นะคะเดี๋ยวมีแจกด้วยนะคะมีทั้งสองภาษาเลยทั้งด้านภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยนะคะแต่ว่า
ได้ ครับ สูตรอยู่ในนี้
ใช่
เมนูต่างๆที่เมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบดีกรมอนามัยทำให้ดูแล้ว 1 เมนูท่านผัดผัดไทยให้กินนะฮะอยู่ในนี้ว่าทำยังไงให้ยังอร่อยดู
ที่บอกปรับลดเนี่ย ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะแต่ว่ากติกาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องติดตามรายการเราจนจบนะ
นะครับ คือต้องดูให้จบแต่ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับคุณผู้ชมดูแค่ช่วงแรกของเราวันนี้ก็รู้สึกแล้วว่าอยากจะลดปริมาณหวานมันเค็มแล้วก็อยากจะลองออกกำลังกายมากขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวใบ้นิดนึงว่าคำตอบเนี่ยอยู่ในข่าวที่อ่านไปด้วย นะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะไปพบกับดร.แชร์กันก่อนเกี่ยวกับเรื่องราวของปัญหาเรื่องสุขภาพช่วงหน้ามาบริหารสมองกันค่ะ
สำหรับอาการปวดหัวหลักๆ เราต้องแยกก่อนเลยค่ะว่าอาการปวดหัวที่เกิดจากโรคทางกายภาพนะคะ หรือไม่ใช่โรคทางกายภาพสำหรับโรคทางกายภาพนะคะที่เราจะนึกถึงง่ายๆชัดเจนเลยก็คือบริเวณศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ก็คือบริเวณหัวนะคะ ข้างในมีเนื้องอกในสมองหรือเปล่านะคะ อาการที่พบด้วยอาจจะมีชักเกร็งกระตุก หรือว่ากล้ามเนื้อแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก หรือว่าทั้งตัวเลยก็ได้นะคะ มีอาเจียนแล้วก็ปวดศีรษะมากรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็จะนึกถึงพยาธิสภาพในสมองนะคะ ส่วนโรคอื่นนะคะที่พบได้ในอาการปวดศีรษะเช่นตานะคะ สายตาสั้นหรือว่ามีตาแดง ปวดตาร่วมด้วย หรือถ้าใครนะคะเป็นไซนัสอักเสบบ่อยๆที่โพรงจมูก หรือว่าเป็นภูมิแพ้โพรงจมูก อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือว่าความดันโลหิตสูง ก็จะทำให้ปวดศีรษะได้ อันนี้คือปัญหาทางกายภาพนะคะ หากอาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาดูว่าเราเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือว่าไมเกรนค่ะ กับอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือปวดตึงต้นคอร่วมด้วยต้องสงสัยเลยว่าปวดตึงจากสาเหตุ ปวดศีรษะรวมกับตึงกล้ามเนื้อนะคะสำหรับอาการที่น้องบอกรักษาแล้วไม่หายสักทีแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์นะคะ ถ้าเราดูแล้วยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนจะมีการวินิจฉัยต่อ เช่นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
ร่วมเปิดสโมสรโดย กลุ่มโรค NCD โรคที่คุณสร้างเอง
คุณผู้ชมคะเคยมีอาการหลงหลงลืมลืมบ้างไหมคะบางทีเนี่ยทิศทางงงนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยคุยอยู่จำชื่อเขาไม่ได้ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คสมองกันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง เสร็จแล้วก็จะบริหารสมองไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ครับและผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยเราบริหารสมอง มาช่วยคุณตรวจสอบตัวเองว่าเอ๊ะคุณกำลังมีความจำแบบปลาทองหรือเปล่า แล้วต้องบริหารตัวเองยังไงบ้างนะครับก็คืออาจารย์สุภัสราซิมเจริญ
อืม
ผู้เชี่ยวชาญด้านการฟื้นฟูและก็ดูแลทางสมองสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
ค่ะ
ดีใจมากที่อาจารย์มานั่งในรายการ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงก่อนจะพูดคุยกับอาจารย์กันนะครับคุณลองไปสำรวจตัวเองดูก่อนว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่าเพราะอาการเหล่านี้เป็นเริ่มจุดเริ่มต้นของอาการที่บอกว่าคุณเริ่มมีอาการสมองเสื่อมแล้วครับ
อืม ไปดูกันเลยนะคะ สิ่งแรกอันแรกเลยเนี่ยต้องเช็คก่อนเลยว่าสิ่งที่เคยทำเป็นประจำตอนนี้เริ่มทำไม่เป็นแล้วหรือเปล่า
เมื่อก่อนทำได้เดี๋ยวนี้ฉันทำไมทำไม่ได้แล้วครับ
ทักษะต่างๆที่เรียนรู้มาตอนนี้ลืมไปหมดแล้ว
ฮะขับ
มีการสับสน
รถว่ายน้องว่ายน้ำ
เรื่องทิศทางปกติกลับบ้านนี่แทบจะหลับตาขับหลังๆเริ่มเอ๊ะ
ครับ
ไปกลับบ้านไม่ถูกแล้ว
แล้วก็สิ่งนี้แหละฮะที่ผมบอกปลาทองนะครับสิ่งที่ทำในเมื่อสักครู่ก็ลืมทันทีเอ๊ะเมื่อกี้ฉันพูดอะไรไปเมื่อกี้ฉันทำอะไรไปนะครับและอันสุดท้ายนี่หนักเลยฮะต้องจูนหนักเลยนะครับลืมชื่อคนที่กำลังคุยอยู่ด้วย
ค่ะ
คุยกันมาเป็น10 นาทีคุณชื่ออะไรนะครับ อันนี้
อะไรนะคะแล้วตกลงคุณชื่ออะไรคะเนี่ย
ครับผมอย่างนี้นี่อาการอัลไซเมอร์ใกล้มาเยือนแล้วนะฮะใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องถาม
ก็อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะให้เช็คเลยว่า5ข้อที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าคุณเป็น1ใน5เนี่ยเริ่มแล้วบ่งบอกแล้วว่าสมองเริ่มจะเสื่อมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทั้งรายการที่เช็คทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นรายการที่ 1 2 3 4 5 ตอนท้ายนะคะเป็นภาวะของโรคสมองเสื่อมทั้งสิ้นเลยค่ะ
อืม
ดังนั้นถ้าสมมุติว่ารู้ตัวเองไม่ทราบว่าเป็นหรอกนะคะขับรถไปก็หลงวนอยู่ในที่ทำงานแล้วก็ออกไม่ได้นะคะไปอีกทีก็ไปถามว่าเอ๊ะบ้านเราอยู่ที่ไหนแล้วก็บอกบ้านไม่ถูก
ค่ะ แล้วถ้าอีกอาการหนึ่งหนูเจอบ่อยมากเลยค่ะแว่นอยู่บนศีรษะเนี่ยค่ะแล้วก็เดินหาแว่นทั่วบ้าน <laughs> ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุชอบเป็นนะ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายบ่นทุกคนทั้งบ้านเรียบร้อยแล้วเอาแว่นอยู่บนหัว
ฮะ
อ๋ออัน
อย่างนี้เสี่ยงด้วยไหมคะ
ครับ
นี้เขาเรียกว่าอาการหลงลืมหรือสติแตก
อืม ค่ะ
ครับอันนี้อาจจะนิดหน่อยอาจจะยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าคนใกล้ๆตัวผมเป็นหมดทุกคนเลยอาการนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้อาจารย์เลยมีท่าบริหารสมองมาฝากกัน
ค่ะ เอาท่าง่ายๆก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
เป็นท่าเบสิกมากๆเลยก็คือแค่นับ1
ค่ะ
ถึง 10
1 ถึง 10ก็บริหารได้แล้วแต่ว่ามันต้องนับแบบแปลกๆแน่เลย
ใช่ค่ะ อ๋อไม่แปลกเท่าไหร่เพียงแต่ว่าใช้ร่างกายเราเรียกว่าเอาสมองเนี่ยไปสั่งร่างกายถ้า
อืม
อ๋อ
สมมุติว่าคุณใช้วิธีการบริหารสมองโดยการอ่านและจำมันเป็นแค่หนึ่งวิธีไม่สามารถที่จะกระตุ้นได้
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเรามีตัวช่วยก็คือร่างกายเราเนี่ย
ครับ
ก็โดยการใช้สมองสั่งร่างกายเราซิว่าทำตามคำสั่งไหม
อืม
อืม
เราก็สามารถที่จะกระตุ้นให้สมองแต่ละส่วนทำงานได้
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทิศทางที่บอกว่าทิศทางไม่ได้
ฮะ ครับ
ระยะไม่ได้กะระยะไม่ได้นะคะแล้วก็การจำตัวเลข
อืม
ครับ
ผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ย1 ถึง 10เนี่ยเวลาฟื้นฟูเนี่ยใช้เวลา3 เดือนนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่
ไม่
3 เดือนนะคะ
3เดือน
ไม่ใช่รวดเร็วนะ
ไม่ใช่รวดเร็วเลยโดยเฉพาะนับด้วยปากเฉยๆ
ค่ะ
ครับ
ก็3 เดือนแล้วเขียนก็อีก3 เดือน
ฮะ
ใช้นิ้วอีก3
โอ้
เดือนปีหนึ่งอะค่ะ
ก็ปีหนึ่งพอดี
เป็นปีกว่าจะเริ่มกลับมาเป็นปกติอ่ะมาลองกันเลยดีกว่าว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมชมอยู่ทำตามได้นะคะ
นับยังไงใช่ครับ
ลองทำตามค่ะ
มาลองกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
นับด้วยการสั่งการให้มือเราทำ
เราสั่งการด้วยใช้สมองสองซีกคือซีกซ้ายเวลายกมือขวาสมองซีกซ้ายสั่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ยกมือซ้ายสมองซีกขวาสั่งทีนี้
ครับ
ค่ะ
เราจะนับพร้อมๆกันโดยการสั่งการพร้อมกัน
ครับ ครับ
1
หนึ่ง
หนึ่ง
2เปลี่ยนข้าง
สอง
สอง
ครับ
3
สาม
สาม
4
สี่
สี่
5
ห้า
ห้า
6
หก
หก
เอ้ยเดี๋ยวกันนะ
หกนี่นิ้วก้อยนิ้วก้อยแอมเริ่มไปแล้วแอมเริ่มไปแล้วครับ
หก แล้วผิด หก
7
เจ็ดนี่เป็นนิ้วนาง
นิ้วนาง
นะ
8
แปดนิ้วกลาง
ค่ะต้องมีสมาธิ
แปด
ครับ
ควบคุมสั่งการนะคะ
ครับ
9
เก้านิ้วชี้
เก้านิ้วชี้
10
10
9
เก้า
8
แปด
7
เอ้ยไม่ใช่ถูกละ
เจ็ ด
เจ็ดเจ็ดนะ
เจ็ด
6
หก
หกหก
5
ห้า
4
ห้า
สี่
ตอน 5 4
3
สาม
3นี่โอเคนะ
2
สอง
สอง
1
หนึ่งเอ้ยหนึ่ง <laughs> เริ่มงง
ค่ะ
หนึ่ง
เออ
ถ้าสมมุติว่าทำได้คล่องแล้วจะต้องเร็วกว่านี้
ศูนย์โอ้ ครับ
ใช้ระยะเวลาที่สั่งการให้เร็วกว่านี้นะคะ
ฮะ
ค่ะ
หนึ่งสอง
อันนี้เพิ่งท่าแรกเองนะพี่ตา
ค่ะ
โอ้ยยากนะดูเหมือนง่ายแต่พอทำจริงๆแล้วมันสับสนเล็กน้อย
ค่ะ
มันต้องฝึกใช่ไหมครับ
ต้องฝึกค่ะเพราะว่าเราไม่เคยชินกับการที่ใช้สมองทั้งสองซีกสั่งการพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเรานับด้วยนิ้วเดียวก็คือสั่งการ สมอง
ครับ
ข้างเดียว
ซีกเดียวสั่ง
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเราสองมือแสดงว่าเราใช้สมองทั้งสองข้างเนี่ยสั่งพร้อมกัน
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก
อืม ค่ะ
ถ้าอยากเก่งกว่านั้นเราจะต้องใช้สองมือฝึกเขียน
อืม เออจริงอันนี้
อืม
อีกมือหนึ่งเขียนตัวเลขอีกมือ
เรื่องจริง
ค่ะ
เขียนชื่อเรา
สุดยอดมากอะ
อย่างนี้เราควรจะ
เขียนชื่อเราแล้วก็เขียนเบอร์โทรศัพท์
อย่างนี้ถ้าว่างเราควรนั่งทำไปเรื่อยๆเลยป่ะคะถ้าสมมติว่าอยากจะฝึก
ใช่ค่ะ
ไม่เอาแค่เขียนมือที่ไม่ถนัดให้ได้ก่อนตอนนี้ยังยากเลยอะ <laughs> เขียนสองมือพร้อมกันนี่อัจฉริยะนะครับ
ใช่ค่ะเด็กๆฝึกได้โดยเฉพาะ
เออ อืม
อืม
ในประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะฝึกตัวเด็ก gifted กลุ่มนี้
ครับ
ค่ะ
อืมแล้วมันจะไปมี
ขึ้นมา
อ๋อ
ผลต่อสมองในเรื่องของการคิดคำนวณหรือว่าสมองความฉลาดด้านอื่นๆด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะเพราะว่าไม่ว่าเป็นเรื่องของภาษาตำแหน่งของเรื่องของภาษาอยู่ในสมองส่วนที่เป็นตรงกลางนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คะเรื่องทิศทางก็สมองส่วนที่เป็นparietal
ครับ
นะคะแล้วก็ส่วน
ค่ะ
temporal คือการ
ครับ
อืม
จำจะต้องจำคุณก็ต้องจำให้ได้แล้วก็บังคับให้ได้
ฮะ
กะทิศทางให้ได้เหมือนกัน
ครับคือถ้าผมฝึกแบบนี้โดยใช้มือแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นการบริหารสมองต่อไปผมจะเล่นซูโดคุหรือจะเล่น crossword เก่งขึ้นไหม
ง่ายมากเก่งเพราะว่
ทันหรือเปล่า
อ๋อ
าเราสั่งเหมือนกับเราไม่เคยที่จะใช้สมองที่มันสั่งพร้อมๆกันสองครั้ง
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าสมมุติเราฝึกอันนี้เป็นแค่เบสิกต้องยากขึ้นท่าที่สองจะยากขึ้น
เอาแล้วไงมาแล้วเอามาดูท่าที่ยากขึ้นครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้รุ่นนี้ยังทันใช่ไหมคะ
ฮะ
ยังทันค่ะ
ยังทันนะคะอาจารย์
ครับ
L นะคะตัว
ครับ
อ๋อ L
L แล้วก็จีบ
ครับ จีบ
ค่ะ
จับ
แล้วก็เปลี่ยนค่ะ
โอ้โห
ค่ะเปลี่ยน ต้องเร็วกว่านี้1 2 3 4 5
เดี๋ยวรอหนูด้วย เดี๋ยวก่อนนะ
6
L เดี๋ยวก่อนนะ L L แล้วก็จีบ
เขาไป 9เลยยัง L
L
อ่ะเปลี่ยน
อ๋อคือเหมือน
L L
เปลี่ยน
L
L
L
เปลี่ยน
L
L
L
เปลี่ยน
L
L
ค่ะ
L
L
L ตอนนี้
ค่ะ
L
นะ
ต้องให้เร็วกว่านี้ค่ะเร็ว
ฮะ
L
<laughs> โอ้ยยากอ่ะอันนี้อีกท่าหนึ่งมีอีกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อีกท่าหนึ่งจะค่อนข้างที่จะควบคุมว่าสังเกตว่าถ้าเราควบคุมไม่ดีจะเผลอมันก็จะออกนิ้วก้อย
เอาแล้วไงแต๋วออกเลยนะฮะ
ออกทรายแล้ว
นึกก้อยออกเลยนะฮะครับ
ใช่ทรายจะออกนะคะคนที่แบบ
ครับ ตายแล้วผมไม่ทำได้นะครับเนี่ย
สัญชาตญาณในตัวเอง
<laughs> ครับ
ไม่ดีก็จะออกนะ
ครับผม
อ๋อ
โอเคโป้ง
อ่ะลองดูฮะโป้ง
อืม
ก้อย
ก้อยครับ
ค่ะแล้วก็เปลี่ยน
โป้งนะก้อย
ค่ะ
นี่นี่ไงนี่ไงเริ่มออก
ค่ะ เริ่มออกแล้วค่ะออกเป็น
อ่า
อ๋อมัน
เขาควาย
อ่าครับออกอย่างนี้ไม่ได้ต้องหุบไว้
อย่างเงี้ยเขาควาย ใช่ค่ะจะต้องหุบนะคะ
อืม
ต้องมีสมาธินะต้องไม่คุยกับใครถึงจะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
ทำได้
อืม
ใช่ค่ะ
อืมดูเหมือนง่ายนะแต่ว่านิ้วมันชอบออกมา
โอ้ยมัน
อ่ะมีไหมครับ เฮ้ยวันนี้สามท่าเรายากนะถ้านั่งฝึกนี่ผมว่าใช้เวลาหลายนาทีเหมือนกัน
สามนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้ว
บางคนถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำถ้าสมมติ ตัวเองอาทิตย์หนึ่งแล้วยังนับ1 ถึง 10 ไม่ได้แสดงว่าการสั่งการของสมองของคนนั้นช้า
อืมอืม
ครับ
แต่บางคนเนี่ยแค่สอนแป๊บเดียวครั้งเดียวได้แสดง
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าการสั่งการของสมองเร็วขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้สูงอายุสักเดือนหนึ่งไม่ได้ก็น่าจะสงสัยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
ถ้าปีหนึ่งไม่ได้รีบไปหาหมอตรวจดูว่า
เราควรจะให้ผ่านทีละท่าป่ะคะหมายถึงว่าถ้าคนที่กำลังแบบอยากจะเริ่มฝึก
ใช่ค่ะ
คือทำได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมครับ
ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่ อนุบาลเลยค่ะเราไปฝึกอนุบาลอนุบาลนี้
แล้ว ครับ
อืม
เร็วกว่าวัยอื่นเลย
คือไม่ต้องไปอายว่าเราแพ้เด็กเพราะเด็กเนี่ยสมองเขากำลังพัฒนาเขาจะเร็วกว่าเรา
ถูก เร็วกว่า
อืม
ยิ่งแก่ๆยิ่งอายุมากๆจะยากกว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ อาจจะเด็กอาจจะ 2 นาทีได้ผู้ใหญ่อาจจะแบบ1 เดือน
ฮะ
ค่ะ
เอ๊ะยังไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ได้
อืม
ครับผม
ปกติแต่ว่ามันช้ามันช้า
นะฮะแล้วเด็กก็ <laughs> พี่โง่กว่าผมเนี่ยอะไร
ฮะ
<laughs> เด็กหัวเราะเยาะอะไร
เขาแอบไปฝึกมาอีกเดือนหนึ่งเจอกันนี่สู้เขาไม่ได้นะ
ครับอ่ะ
ใช่
รู้สึกว่าจะมีการใช้อุปกรณ์ช่วยด้วย
อ่า
ใช่ค่ะอย่างเช่นผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยเผอิญใช้นิ้วไม่ได้นอนผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ
ครับ
เป็นอัลไซเมอร์ระดับ เรียกว่าระดับ3แล้วทำอะไรมากไม่ได้นอนเตียงอย่างเดียวจะทำนิ้วมือก็ไม่สามารถสั่งการได้
ครับ
อืมค่ะ
ฮะ
เราก็ใช้ตัวช่วยโดยใช้ผ้าขาวม้า
นี
ค่ะ
่
ผ้าขาวม้าก็ได้ผ้าขนหนูก็ได้มานะคะตัวช่วยคือคุณจะนอนก็ได้นั่งก็ได้นะคะนั่ง
ครับ
อันนี้ทำ stretching โดยใช้
การยืดเหรอครับ
ยื
อืม
ครับ
ดอย่างนี้ค่ะยืดตึงเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงหัวไหล่ขึ้นสูงสูง
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าการนอนมากๆจะทำให้ ลำไส้ไม่ทำงานแล้วก็สั่งการไม่ได้
ฮะ ครับ
อืม
แค่นี้ผู้ป่วยจะต้องฝึกนานๆ
อ๋อแต่อย่างเราคงไม่ต้องเพราะงี้มันสำหรับเรามันก็ง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะของเราจะใช้ในกรณีที่เป็นออฟฟิศซินโดรมที่
ครับ
ค่ะ
ปวดหลังเมื่อย
คุณเล่นคอมพิวเตอร์
ก็ทำได้เหมือนกัน
ไหล่
ทำได้เหมือนกันเพราะว่า
อืม
ได้ประโยชน์เหมือนกัน
ยึดติดตรงนี้
ค่ะ
แค่ตรงๆนี้แล้วก็ขึ้น
นะคะ ค่ะ
ยกขึ้น
ลง
ค่ะ
ขึ้นลงงี้
จะมีท่า warm up ทั้งหมด5ท่านะคะ
อ่ะลองดูครับลองดู
อืม
ลองดูนะคะ
ลองดูครับมีอะไรบ้างเอ่ยท่า warm up
ก็จะมี
อ๋อมีผู้ช่วยมาด้วยเหรอ
เดี๋ยว
อ่
ฮะ
ค่ะ
สวั
า
ได้
สดีนะครับอ่ะ
เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมชมเลยครับท่า warm up ครับ
ค่ะ ค่ะ warm up นะคะท่าที่1จะยืดไปข้างบนนะคะแขนให้สุดนะคะจากนั้นก็บิดเราเรียกว่าขี้เกียจสุดๆอ่ะ
อื
อ๋อ
ม
บิดให้สุดเพื่อให้กล้ามเนื้อหลัง
ท่า
ทำช่วง
แล้วก็หลัง
แรกท่า
เช้านะ
ทำงาน
ขี้เกียจสุดๆอ่ะ
ใช่
ง่ายเลยช่วงเช้าง่าย
ใช่
นะครับผมอันนี้ทำกัน
เลยนะ
ใช่
ทุกเช้าท่าที่สองครับ
ค่ะ
ท่าที่2ก้มไปข้างหน้าค่ะ
นะฮะ
ก้มให้หลังแบน
ครับผม
อืม
นะคะไปข้าง
นะฮะ
ให้ขนาน
หน้า
ให้
กับพื้นเนาะ
ค่ะ แขนต้องตึงอะค่ะ
ขนานเป็น 90 องศา
ค่ะ
ใช่ค่ะจากนั้น
ครับ ท่านี้ชื่อว่าอะไรฮะคารวะฟ้าดินเหรอครับ
ใช่
<laughs> ผมล้อเล่นนะ
อ่ะ
ค่ะ
<laughs> นี่
ท่าที่3 ก้มดูดิน
ท่าที่สามครับ ก้มดูดิน
ก้มดูดิน
ก้มดู
ครับผม
ต้องก้มลงไปอีกค่ะ
ดิน
ท่านี้
ก้ม
ค่ะ
ท่ามุดหากบ
ยืดที่สุด
โอ้โหพี่เขาตัวอ่อนมากเลยแสดงว่าทำ
นะ ใช่
ค่ะ
เป็นประจำ
ครับท่าที่สามอันนี้จะยากหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปท่ามองฟ้า
มองฟ้าครับผม
อื
มองฟ้าเงยไปให้สุดเลยค่ะ
ม
นี่ท่านี้ท่าบอดี้สแลมนะฮะเอาไปแตะขอบฟ้าครับ
หลัง เหยียด ให้สุด
อ่า
เงยให้สุดใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะเงยให้
คอ
โอ้ยก็ง่ายนะครับ
สุดเลยค่ะ ค่ะง่ายค่ะ
ท่าที่ห้าครับท่า warm
ต่อไปจะเป็น
อ๋อ
ดึง
อันนี้ถูขี้ใครค่ะ
ให้สุดเลยค่ะ
ครับอืม
ใช่ ค่ะดึง
อ่า
ศอกให้สุดไปข้างหลังนะคะไปให้สุดเพื่อ
ครับ
ค่ะ
เปิดไหล่ไม่ให้ไหล่ยึดนะคะ
อ๋อ อ๋อ
การยึดไหล่ติดพวกที่เล่นเกมมากๆออฟฟิศที่
ครับ
อืม
ไหล่จะมีปัญหา
ครับผม แล้วถ้าสมมติว่าทำแบบนี้แล้วเราไม่มีผ้าขาวม้าได้ไหมครับ
นะคะ ใช้ผ้าขนหนูก็ได้ค่ะใช้ผ้าขนหนูก็ได้
อืมผ้าอะไรก็ได้เหมือนกันหมด
ค่ะ
โอ้โห
อ่ามี
น่าเสียดายที่เวลาน้อยจริงๆผมบอกเห็นอาจารย์บอกว่าอาจารย์มีท่าอีกที่แบบใช้มือกับหน้ากับ
อืมนั่นน่ะสิ
ใช่ใช่เยอะมากจะมีท่ากำลังสไตล์ที่ผู้สูงอายุชอบมาก
หัวกับอะไร อ๋อ
อืม
ท่าโคกหมา
กังนำหรือกำนันคะ
อ๋อ
กำนัน
<laughs> กำนันสไตล์นะครับ
กำนันนะ แล้วถ้าอย่างนี้อยากจะไปดูเพิ่มเติม
ค่ะ
ใช่
ท่าที่แบบว่ายังไม่ได้บอกในรายการวันนี้ค่ะไปติดตามได้ที่ไหนเอ่ย
ก็จะได้ที่เว็บไซต์ doctor.com นะคะ
ค่ะ
doctor.or.th
อ๋อตรงตัวเลย
นะคะ
เห็นบอกว่าจะมีแบบว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว
ตรงตัวเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เลยให้เราดูทำตาม
จะเป็น YouTube ให้ดูเลยค่ะเคลื่อนไหวแล้วก็อธิบาย
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
ชัดเจน หรือจะเป็นโหลดเก็บเอาไว้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ๆครับผม
เรา
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่ให้เวลามาจริงๆอยากคุยนานกว่านี้รู้ว่ามีท่าอีกเยอะเราก็อยากฝึกแต่เราเดี๋ยวไปคุยกันนอกรอบ
และ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอาจารย์มีของจะมาแจกคุณผู้ชมด้วย
มีของมาแจกด้วย
ค่ะก็จะมีผ้าขาวม้าพร้อมกับ
ครับ นี่
หนังสือนะ
ค่ะ
ครับ
คะชุดนี้นะคะ จะแจกให้นะคะแจกให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่SMS เข้ามาที่รายการ
ค่ะหรือว่าทาง
อ๋อ
นะคะ
ด้าน Facebook ก็ได้
4111992 ครับ
ค่ะ
Facebook ก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะอธิบายในมือของผมอธิบายท่าทุกท่าเลย
ลองดู
ใช่
ค่ะ
ส่วนผ้าขาวม้าจริงๆแล้วถ้าที่บ้านมีอยู่แล้วไม่เป็นไรอันนี้ให้ผมก็ได้
ค่ะ
<laughs> มี2รางวัลนะคะให้คุณผู้
ครับ
ค่ะ
ชมนะคะสามารถมาเล่นเกมร่วมสนุกกับเราได้ใน Facebook ด้วย
ค่ะ
วันนี้นะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อค่ะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
อย่างรวดเร็วนะครับเวลาของรายการเราหมดแล้วเรามีของรางวัลแจกกัน2ชุดด้วยกัน
ค่ะ
ชุดของผมนี่ทาง SMS
ทาง Facebook
อ๋อทาง Facebook ง่ายเลย
ใช่แล้ว
นะครับก็ facebook.com/ รายการสโมสรสุขภาพ
ส่วน ค่ะ
วันนี้กี่รางวัลฮะ
2 รางวัล
2 รางวัลครับผม
ส่วนเมนูอาหารมี10รางวัลนะคะโทรเข้ามาที่รายการของเราแล้วก็ตอบ1เมนูนะที่เราบอกไปเมื่อต้นรายการนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ครับ โอ้ง่ายมาก
รับไปเลย10รางวัล ค่ะ
022480067-68 สำหรับ10รางวัลครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยหมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนพรุ่งนี้สุขเสวนากลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ